สวัสดีครับผมเช้าเช้าครับบ้านสวนครับ วันนี้แม่ได้อะไรครับนี่แตงไทย จะปอกทำของหวาน
นี่
นี่ครับ มันแคลหมดแล้วครับแคลปิด
อะไรเคลเลย
แคลนี่มันสุกนะครับผมเนี่ยมันสุกมันก็จะหล่นจากต้นเลยนี่ แล้วเราก็จะ
อยู่ครบชุดนี้
อันนี้แม่เก็บเมล็ดพันธุ์ก่อนนะเมล็ดตัวนี้นะครับเอาไว้ปลูกต่อนะครับ ตัวนี้ก็คือพวกแตงไทยนี่เก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะฮะ กับข้าวของเราครับผมนะครับ วันนี้เอาแตงโมนะครับ มาแกง ทำแกงด้วยนะฮะแล้วก็มีข้าวโพดครับนี่ข้าวโพดต้มแล้วนะฮะอันนี้ก็จะไปทำของหวานนะครับข้าวโพดเริ่มหักได้แล้วนะแต่ว่ายังไม่เยอะนะหักเอามากินก่อน อ้าวแม่
จะได้แม่ใหญ่ปีจะท้องนะกันโง่นะ
น้อยนะไอ้แช่ฟิตไว้แล้ว นี่ เก็บเมล็ดพันธุ์ครับผม คือเนี่ยผลหนึ่งอ่ะมันก็จะปลูกได้อีกหลายร่องเลย แค่ผลเดียวเนาะแม่เนาะเก็บผลเดียวก็พอละ ตัวนี้ใส่ไอ้นี่ครับผมได้แต่หอยเชอรี่เลย ไม่รู้ว่ามันเป็นหอยเชอรี่หรือหอยอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็พี่ชาย เอาไปต้มกินนะครับเอาต้มจิ้มน้ำพริก ทำกินนะ แล้วก็เนื้อเราก็เอามากินเนี่ยเนื้อ เอามาทำของหวานฮะ ของหวานก็ ต้ม น้ำเชื่อมนะฮะ แล้วก็เตรียมกะทิก็มาราดกิน ส่วนของเตาถ่านครับผมนะครับอันนี้ อีกหม้อหนึ่ง ใช้ทั้งแก๊สและถ่านผสมกันครับ สาคู เปิงแอมปูดดักสาคูนะสกู
อืม <laughs> มากติงกี
เคยบานซียูเลย
ติงเรื่องไงนู่น
ใส่ด้วยกันก็ได้นี่
กับไอเนี่ยใช่ไหม ไอแตงไทย
แต่ว่าแตงไทยก็คือตักใส่ทีหลัง
กระดังก็ติงแม่ติงมั่วก็เอง
มาคนอย่าให้มันไหม้นะ
โดนคำสั่งแล้วครับผม มา อันนี้คนสาคูนะ ก็กินกับ เอาไว้เป็นของหวาน ข้าวโพดข้าวเหนียวครับผมวันนี้ ช่วงนี้ฟ้าแบบสุดๆเลยครับฝนตกทุกวันเลยครับแล้วก็พายุจะเข้ามาอีกเรื่อยๆนะ อันนี้โซนของแผงโซลาร์เซลล์นะฮะตามที่เห็นก็คือ3แผงเนี่ยใช้ในตัวบ้านนะครับ400 วัตต์3แผง mono half cell ฝั่งนั้นแบบ poly 4แผงใช้ปั๊ม2ตัวสลับกันนะช่วงนี้ปั๊มบาดาลก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับหอยโข่งไม่ได้ใช้เลยนะช่วงนี้เพราะว่าฝนตกเราก็ไม่ได้รดผักรดอะไรรดต้นไม้นะ ผมไม่ค่อยได้ปลูกผักแต่ว่าใต้แผงครับผม นะฮะอันนี้มี นี่ครับ ต้นสลัดแล้วก็ มะเขือ ราชินีนะเป็นพันธุ์จากวิธีไทยบ้านครับเพื่อนดอนนะครับขยายพันธุ์เยอะก็เลยให้มาปลูกนะฮะ นี่ทาง นี่ครับก็ปลูกใส่ต้นกาแฟนะครับ นี่ ในแก้วกาแฟเนี่ยที่โตๆเนี่ยก็คือปลูกก่อนนะครับอันนี้ก็คือในกระถางเนี่ยก็คือปลูกตามนะครับตัวนี้ก็ปลูกตามนะฮะเดี๋ยวมาดูการเจริญเติบโตครับตัวนี้ สิ้นเดือนนี้ก็ น่าจะได้กินนะครับอีก10 กว่าวันนะครับนี่ นะ เอา พอดี ไปข้างนอกก็กินกาแฟนะครับเวลาไปทำงานไปดูงานข้างนอกนะก็กินกาแฟแก้วกาแฟก็ปกติก็ทิ้งแต่ตอนนี้ก็เก็บมาด้วยนะฮะเก็บมานะครับทีละนิดทีละหน่อยที่เรากินนะฮะเอามาปลูกลองปลูกใส่ตัวนี้ดูนะฮะ เพิ่มความสวยงามนะครับให้ กับผักเรานะฮะ มาติดตามดูครับผมนะฮะนี่วางไว้ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ มีผ้ายางคลุมเฉยๆนะครับไม่ให้ฝนโดนอะไรนะฮะ อันนี้ฝรั่งครับผม เนี่ยที่ห่อก็ได้กินเรื่อยๆนะเวลาห่อแล้วมันจะผิวมันจะสวยแล้วก็จะกรอบหวานนะไม่ห่อมันก็จะเขียวนะครับนี่ครับผิวออกขาวๆนะ เก็บไปกินได้แล้วนะครับนี่สวยเลยครับผมนี่ นะครับกิมจูครับต้องห่อครับถึงจะได้กินสวยตอนนั้นแม่ ไหลเจก <laughs> แม่ไปไล่นก ที่มันมากินข้าวนะ220 วัตต์ครับ3แผงตอนนี้นะครับ8 แอมป์แรงดันแบตเตอรี่26นะฮะช่วงนี้ก็ใช้ไฟได้ปกติครับหลังจากที่เพิ่มมา3แผงนะฮะตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้า นะครับใช้ได้ปกตินะฮะ เพราะว่ามันฟ้าไม่ได้มืดทั้งวันมันมีช่วงที่ อย่างเนี้ยแสงรำไรมันก็ชาร์จได้นะครับ มันก็ยังชาร์จไฟได้นะ ตัวนี้ MPPT ครับ60 แอมป์รับ400 วัตต์ได้ถึง6แผงนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ 1000 วัตต์24 โวลต์หม้อแปลงอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ NMC ลิเธียม NMC 24 โวลต์100 แอมป์นะครับ1ชุดนะครับ ดูตู้เย็นของเราช่วงนี้ก็จะนะครับแช่เต็มไปหมดนะครับทั้งผลไม้ทั้งแตงโมทั้ง อะไรเต็มไปหมดนะฮะ นี่ครับ มาครับข้าวเช้ากัน นะครับไม่ค่อยมีแสงแดดนะเวลาถ่ายมันก็จะ แบบภาพไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ปลาทูใส่แตงครับผม แตงโมนะ แล้วก็มีไก่ย่างอันนี้แม่เอามา ครับ อร่อยนะครับ แตงโมเนี่ย โอ้ยอย่างเยอะแยะ หลานนะ เอานั่งกินตรงนี้ เอาน้องเอา มาแล้ว
เอาช้อนกลางเอาช้อนกลาง
เอาช้อนนั้นตักเอา นี่เอาช้อนกลาง ตักไปครึ่งหนึ่งตักไปเลย พอไหม มาครับผมนี่ สาคูข้าวโพด ผมกินไม่เยอะเนี่ยถ้วยแค่นี้พอ นี่ครับแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ ไอ แตงไทยนิดหน่อยนะครับ เพื่อความหอมนะ อันนี้แตงไทยที่แม่ปอกเมื่อกี้ครับนี่ ปิดไว้ ก็ปิดไว้ กินมื้อเช้าเสร็จก็ไปแช่ไว้ให้เย็นแล้วก็มื้อบ่ายๆเที่ยงต่อฮะ แม่ได้อะไรอีกเนี่ย นะครับ ถั่วนะนี่ครับผม มันโตไวมากเนาะที่ผมเก็บเมื่อคลิปที่แล้วเอง อันนี้วันนี้แม่ไปเก็บอีกนะครับ ก็ได้มาตำได้มาอะไรนะฮะ มาครับผมนะครับ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วนะ ฮะก็นี่ครับอยู่ในโซนของสวนข้าวโพดนะฮะเริ่มหักได้แล้วนะ อันนี้มีออเดอร์แล้วนะแม่ หักไปเริ่มหักให้ลูกค้าแล้วนะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวจะ มาหักข้าวโพดต่อกันนะครับ ก็ออเดอร์ในหมู่บ้านครับข้าวโพดนี่ ค่อนข้างที่จะขายดีนะฮะอันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะปลูกประมาณวันนี้วันที่21นี่2 เดือนกว่าแล้ว2 เดือนกว่าก็60 กว่าวันนะครับ60 กว่าวัน ก็ทยอยหักใน ต้นที่มันเริ่มแก่มันไม่ได้แก่พร้อมกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หักในส่วนที่มันแก่ไปนะฮะ นี่ครับ
นี่
ไอ้แก่มันจะเป็นยังไงแม่ไอ้ตัวนี้มันจะเหี่ยวใช่ไหม คือขนมันเนี่ยมันก็จะเหี่ยวนะครับ ก็จะมีแมลงกินบ้างปะปนกันนะฮะนี่ก็คือข้าวโพดที่เราปลูก แบบ ธรรมดานะครับ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ แล้วก็พ่นน้ำหมักบ้างนิดๆหน่อยๆไล่แมลงนะฮะในส่วนที่แมลงกินแม่ก็กินไป เนี่ยครับถ้าเป็นฝักสดนะครับ ก็จะขายอยู่ที่เดี๋ยวผิดอันละ ขายอยู่ที่6 ฝัก 20 บาทนะครับ ในชุมชนนะครับ ฝักสดถ้าเอาไปต้มขายเลยก็ประมาณ3 ฝัก 20จอยกุนุย นะฮะ อ้าวมาแล้ว หัก เนี่ยมันจะมีแมงกินด้วยนะครับ หักแล้วก็ คัดออกนิดนึง แยกออก มืดหน่อยนะครับ เพราะว่าฟ้าไม่เปิดเลยครับผม นะมืดตื้อๆนะครับ จากนั้น เราก็มาคัดใส่ถุงนะครับผม อันนี้ถุงนี้100 บาทนะครับ ก็ประมาณ30 ฝักนะฮะ อันนี้100 200แล้วก็300แล้วก็ยังเหลืออีกนะฮะอันนี้ได้ประมาณ50 บาทนะฮะ โอเคครับผมนะครับเช้านี้ข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ไปหักข้าวโพดกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสอบถามเพิ่มเติม เฟสบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ